จุดเด่นร้านผมก็คือปลาร้าที่ผมพิถีพิถันต้มเองครับเป็นสูตรเฉพาะส่วนในเรื่องของวัตถุดิบนะครับสดใหม่ทุกวันเราเอามาแบบใช้วันต่อวันนะครับซื้อวันนี้ขายวันนี้ คัดสรรด้วยใช้ประสบการณ์ที่เรามีครับ รวมกันเลยนะครับ ให้เข้าเนื้อนิดนึง
สี
ที่มาที่ไปชื่อร้านผมนะครับเมื่อก่อนผมเลขขายผมใช้แตรรถนะฮะบีบ
อ่า
เขารำคาญเนี่ยเขาตกใจเลยเวลาขี่ไปที่ไหน ก็เลยนึกขึ้นได้เมื่อสมัยก่อนนะผมเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับก็เลยนึกขึ้นได้ว่าน่าจะเอาเป็นกระดิ่งควายครับแต่ผมมาตั้งให้แบบให้โลกเขาจำครับ
อ่า
ตั้งเป็นชื่อระฆังควายครับ
แล้วตัดสินใจมาขายส้มตำได้ยังไงอะคะ
เกิดแรงบันดาลใจจากยายคนหนึ่งครับที่ขายลูกชิ้นอยู่ทีแรกผมก็ไปเป็นลูกค้ายายก่อนแล้วก็ได้พูดคุยกับยายได้สนทนากับยายว่าผมจะมาทำอะไรดียายก็นำเสนอค้าขายบอกว่าลูกมาขายส้มตำสิแถวนี้ยังไม่มี
อื
ผมก็
ม
ได้ไอเดียจากยายเนี่ยแนะนำที่ขายที่ผมเริ่มแรกที่ขายครับ ยายก็ไม่ใช่ยายแท้ๆผมแต่ยายก็เป็น ผู้ชี้ทางแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันที่กำลังลำบากอยู่อย่างนี้ครับ ก็ความฝันที่ผมอยากได้ก็อยากได้เงินทุนสักก้อนหนึ่ง ให้กับคุณยายตอนนี้คุณยายลำบากมากเลยครับ ครับ
แล้วไปเอาสูตรอะไรพวกนี้มาจากไหนยังไงอะคะ
สูตรนี่ก็ศึกษาใน Google และใน YouTube แล้วก็ถามผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝึกฝนด้วยตัวเองครับฝึกทำทุกวันทุกวันนะครับจนแบบชำนาญเนี่ยครับ
อืม แล้ว วันหนึ่งเนี่ยสมมติอย่างขายดีขายดีเลยเนี่ยได้วันประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ ช่วงเศรษฐกิจดีผมก็ได้ประมาณหลัก 5-6 พันนะครับได้อยู่ครับ
ว้าวไม่ธรรมดา
เฮ้ย ไม่ใช่ได้นะนี่ได้เยอะ
เออ
เฮ้ยขายได้ขนาดเนี้ยคุณกลับไปหาคุณยายคนนั้นบ้างไหม
กลับไปหาแกเกือบ จะทุกวันครับเพราะตอนนี้คุณยายลำบากมากเลยครับ ผม รู้สึกสงสารยายครับยายแก่แล้ว ยายต้องมาทำงานหนักนี้ ยายก็ไม่ใช่ยายแท้ๆผมแต่ยายก็เป็นผู้ชี้ทางแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันที่กำลังลำบากอยู่อย่างนี้ครับ ก็อยากจะให้ ยาย แบบ สบายกว่านี้ได้พักผ่อนนะครับ
คุณยายตอนนี้ท่านอายุเท่าไหร่ละคะ
ยายอายุประมาณ70กว่าครับแล้วก็ดูแลคุณตา ที่มีโรคประจำตัวเลยครับ
ทุกครั้งที่ไปเจอท่านได้พูดได้บอกอะไรท่านบ้างคะ
ก็ให้กำลังใจครับก็บอกยายสู้ๆนะ
อืม
อะไรที่ผมช่วยได้ก็บอกผม บอกมาเลยพูดมาเลยแต่ยาย ชอบเกรงใจไม่ค่อยบอกผมครับแต่ผมก็รู้แล้วว่ายายอยากได้อะไรแค่ยาย พูดมาผมก็ซื้อมาให้บางทีก็ มีตังก็ ช่วยครับ
อืม
แล้วตัววุฒิเองล่ะคะวุฒิคิดยังไงกับคุณยายรู้สึกยังไงกับคุณยายคะ
รู้สึกก็รักแกนะครับแกก็ ให้ข้อคิดให้กำลังใจให้รอยยิ้มให้กับผมเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผมมาตลอดเลยครับ
อืม
เป็นแบบอย่างในการทำมาหากินไม่เคยขอไม่เคยไปแบมือขอใครกินยายก็พยายามทำด้วยตัวเองเต็มที่
อืม
นี่ครับ
อืม
มันเป็นแบบอย่าง
เนาะนี่
ครับ
เหมือน เรามียายแท้ๆเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนบนโลกใบนี้นะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ เรามาโชว์ความสามารถอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้เนี่ย
ครับ
ความฝันที่วุฒิอยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ก็ความฝันที่ผมอยากได้ก็อยากได้เงินทุนสักก้อนหนึ่ง ให้กับคุณยาย เป็นเงินลงทุนต่อไปครับ
เป็นกำลังใจ
ครับ
ให้ทั้งวุฒิแล้วก็คุณยายแล้วก็คุณตาด้วยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามา
ครับ ครับ
ดูฝีมือกัน นะ
ครับ
วุฒิจะได้ความฝันเนี่ยต้องผ่านด่านเราก่อนนะ
ครับได้
เดี๋ยวเจอด่านแรกเราก่อนขออุปกรณ์ของวุฒิครับ พี่เห็นไหได้ไหม
โอ้ย ไห
นี่แหละผมว่า
นี่แหละครับ
จุดตรงนี้แหละ
งานดี
แล้วพี่ดูครกเขาสิ
โอ้โคกใหญ่มากอ่ะ
วุฒิครกเราคือครกนี้เลยใช่ไหมใบนี้นะ
คนไม่เคยกินส้มตำอ่ะ
ใช่ครับที่ใช้
โอ้
โหใหญ่มากนะ
ประจำครับพี่
ใหญ่มากวุฒิครับเดี๋ยวรับออเดอร์จากคุณลูกค้าหน่อยเพราะว่าเขาเป็นผู้ชนะ
ได้เลยครับ
พี่หอยครับ
ที่อยากกินนะเพราะว่าอยากกินน้ำปลาร้าของเขาเพราะฉะนั้นผมขอส้มตำ
ครับ
ปลาร้ากุ้งสดฮะ
เริ่มแล้วนะครับพี่
เอาเลยครับ
เฮ้ย
นี่คือเราสับลงไปก่อนเนาะ
ครับต้องสับอย่างนี้ก่อนครับ
เนี่ยมะละกอมันลูกใหญ่อะถ้ามันเหลือก็มีรางวัลปลอบใจได้นะ
อ๋อไม่ได้ครับกติกาต้องเป็นกติกาครับชิมได้คนเดียวครับ
ครับ
ชิมได้คนเดียวครับพี่หอยคนเดียวเท่านั้นครับ
ทำไมเขาร้าย ทำไมเขาร้ายอย่างนี้ล่ะ
นี่คือเคล็ดลับของเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้คือไหปลาร้าระฆังควายนะครับพี่ ปลาร้าที่เราต้มเองครับ
นี่คือเราทำเองเลย
ใช่ครับต้มเองครับ
จุดเด่นที่เรามั่นใจว่าโดดเด่นสำหรับเราก็คือ
ปลาร้าระฆังควายครับเป็นปลาร้าแบบใช้ปลาที่ล้าที่สุดเอามาทำปลาร้าครับ
ปลาที่ลาที่สุด
หมายถึงไหว้จนเหนื่อยล้า
คือ
ใช่ครับพี่
อ่อนแรง
ไหว้จนไม่รู้จะไหว้
ที่ทวนกระแสไม่ไหวอย่างนี้ครับ
อ๋อ
ปลาที่ถึงอายุไข
ใช่ครับ
แล้วปลาที่เราใช้คือปลาอะไรครับ
ที่จริงเป็นความลับครับ
เป็นความลับไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกใช่ปลาช่อนไหม
ไม่ต้องบอก
ใช่ครับพี่
จบแล้วไม่รับแล้วไม่รับแล้ว
เขาก็ใช้ปลาช่อนกันไม่ใช่เหรอ
ปลาร้าที่จริงผมก็รับมาจากอีสานนั่นแหละครับแต่เรามาต้มในฉบับระฆังควายครับ
อ๋อคือเรา
สูตรลับเลย
นำปลาร้าคุณภาพ
ใช่ครับ
มาปรุงแต่งเพิ่มเติมด้วยสูตรพิเศษของเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาละครับ เริ่มจากอะไรครับวุฒิเชิญเลยครับ
เริ่มจากเราจะตำพริกก่อนนะครับ
เอาตรงนะผม8 ถึง 10 เม็ดนะ
โอ้โห
ได้เลยครับพี่เดี๋ยวผมจัดให้พี่เลยนะครับเดี๋ยวผมแถมให้อีก2 เม็ดเลยครับ
เดี๋ยว
ของพวกนี้ไม่ต้องแถมกันก็ได้
เราเข้าใจอะไรกันผิดหรือเปล่า
ขอโทษจะมาทำไร่พริกในร่างกายพี่ไม่ได้นะ
เพราะว่าช่วงนี้พริกราคาถูกด้วยครับผมก็อยากให้พี่หอยได้ กินเผ็ดๆเลย
ใจคุณทำอย่างนี้จัดมาเลยฮะ
ได้เลยครับพี่
12ใช่ไหม
12ฮะ
12เคยตำให้ใคร12 เม็ดไหม
มีครับพี่
มีอยู่
เดี๋ยวเราจะใส่พริกก่อนนะครับแล้วก็เราจะต่อด้วยกระเทียมนะครับ
ครับ
พอพริกละเอียดแล้วนะครับใส่ปลาร้าต่อเลยนะครับพี่หอยพอไหมครับ
พอครับ
พอโอเคผมจัดให้พี่เลยนะครับ แล้วเราก็จะใส่มะนาวลูกเข้าไปนะครับ นี่นะครับ
นี่ดูลีลาดูลีลา ลีลาเขาดีลีลาเขาดี
โอเค
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้ถั่วฝักยาวครับพี่
ถั่วฝักยาว นี่ดูลีลาดูลีลาเขา
เราก็จะ
ผมรู้แล้วทำไมเขาใช้ครกใหญ่ ถ้าใช้ครกเล็กอ่ะไม่มีอะไรอยู่ในครกเลยแหละ
นี่ครับอันนี้เส้นมะละกอนะครับ
ครับ
นี่ครับ เนี่ยเรากำลังจะใส่ปูนะครับใส่ปูไปด้วยตำปูปลาร้ากุ้งสดนะครับ
ปูนี้ใช้ปูจืดหรือปูเค็มฮะ
อันนี้เราใช้ปูเค็มครับใส่ปูลงไปแล้วนะครับ
ครับ
แล้วเราจะใส่กุ้งสดนะครับ
อ๋อนี่โขลกเลยเหรอครับ
ใช่ครับเราจะคลุกไปเลยครับให้มันเข้าเนื้อเข้าไปเลยครับโอเคจัดไปเต็มเต็มเลยนะครับ
โอ้โห ท่าการกวาดของเขา
แล้วก็ผมจะใส่ผักชีฝรั่งนะจะดับกลิ่นคาวได้ครับ
ครับ
เฮ้ยไม่เคยกินเลยอ่ะ
โอเค
นี่
โอ้
วุฒิครับวุฒิครับที่ตกพื้นนี่เก็บขึ้นมาใส่ได้ไหมครับ
ถ้าพี่หอยเอาผมก็ยินดีครับ
ไม่เอา
เค็มพอแล้ว
ได้แล้วนะคร
โอ้ยพี่หอย
ั บ
โอ้ย
กุ้งแบบ
เนี่ยสีอย่างนี้คือรู้เลยอะ
ใช่ว่าคักแน่นอน
ว่าใช่แน่
ดูเจ้มจนมากอะ
สีนี้คือใช่แน่
นี่ครับส้มตำระฆังควายได้แล้วครับ
เย
ชามนี้ถ้าขายนะกุ้งขนาดนี้ปูขนาดนี้กี่บาท
้
150ได้ครับ
150พี่แต่ไม่แพงหรอกวัตถุดิบเขาดี
ได้
กุ้งเน้นๆเลย
ทีมงาน ขอช้อนให้พี่หอยนะครับ
โอ้โห
โอ้กลิ่นโคกลิ่น
เราจะไม่มองเราจะไม่มอง
โอ้โหนี่คำใหญ่มากฮะคำใหญ่มาก
ผมบอกเลยตอนนี้ทีมงานโปรดิวเซอร์ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้
มีผู้หญิงคนหนึ่งอยากกินมากพี่
ปลาร้าเนี่ยมันไม่ได้ฉุน มันอยู่ในเนื้อกุ้งใช้ของดีแล้วปูก็กลิ่นดี
ครับ ครับ
จบตรงนี้ระฆังควายครับ
ขอบคุณครับพี่
ทีมงานครับระหว่างพี่หอยกำลังกินนะครับเราเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายโจทย์นี้จะเป็นโจทย์ที่วุฒิไม่เคยเจอมาก่อน รายการจะเตรียมวัตถุดิบจำนวนมาก มากกว่า30ชนิดนำขึ้นมาแล้ววุฒิต้องสร้างสรรค์เมนูที่ ไม่เคยมีมาก่อน
ครับ
อืม
เป็นส้มตำที่รวมวัตถุดิบจำนวนมากทีมงานครับโจทย์มาครับ
ครับ
อะไรอ่ะ
โห
นี่คือวัตถุดิบครับ
คุณผู้ชมครับ และนี่ก็คือวัตถุดิบมากกว่า 30 ชนิด ที่วุฒิจะต้องคิดและสร้างสรรค์เมนูใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนครับ
จัดจานได้เลยไหมครับหรือว่าโอเค
ได้เลยครับได้เลยครับ
โอเค
นี่คือจัดจานเสร็จไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับนี่คือหอยแมลงภู่ครับตอนนี้วางหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นะครับตัวก็จะอ้วนๆใหญ่ๆหน่อยครับ โอ้โหนี่กุ้งเผาเป็นตัวครับ
ยังร้อนอยู่เลยนะครับพี่
ยังร้อนอยู่เลยนะครับนี่คือทีมงานย่างร้อนๆมาให้ครับโอ้โหนี่จัดหนักมากอะ
ครับใช่ ต่อไปไข่ต้มนะครับ
โอ้จานนี้ผมว่ากินได้8คน9คนน่ะ เติมแหนมครับ
อาหารไทยนี่สุดจริงๆเว้ย
เนาะ
โอเคผมว่าเครื่องเคียงน่าจะครบแล้วครับตอนนี้
ขั้นตอนต่อไปทำยังไงครับ
ขั้นตอนต่อไปเราก็ตำน้ำยำก่อนนะเดี๋ยวผมจะเอาไว้ราดอันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ
โอ้
เป็นน้ำยำของสูตรระฆังควายครับพี่ นะครับ
โอ้
โอ้ย
พริกแห้งนี่สุด
โอ
ครั้บ
ย
และนี่คือ น้ำปลาร้าสูตรพิเศษครับ โอ้โหสีเจ้มจ้นมาก
ดูสีปลาร้านะครับนัวมากเลยนะ
แน่นแน่นมากบอกเลย
แล้วเราจะใส่น้ำมะขามลงไปด้วยนะครับ
น้ำมะขามเปียกนะครับ
ใช่ครับ น้ำตาลปี๊บลงไปนะฮะ
นี่ ดูสีน้ำยำเขาครับ
สูตรนี้แบบเข้มข้นเลยนะครับพี่แบบ
โอ้โห
โอ้
น้ำเนื้อเดียวกันเลยนะครับ
อือหือโอ้โห
นี่คือน้ำยำส้มตำนะ
ต่อไปผมจะตำส้มตำระฆังควายนะครับ
ได้เลยครับ
ใช้พริก3ตระกูลเหมือนเดิมนะครับดูครับ
ครับ นี
ใส่ลง่ไปนะฮะ
จัดเต็มครับโอ้โหสัตว์นี่
น้ำปลาร้านะครับเพื่อความเข้มข้นนะครับ
กลิ่นแบบ มาถึงตรงนี้เลยอ่ะ
ตอนนี้น้ำส้มตำได้แล้วครับต่อไปเราจะใส่ ถั่วฝักยาวนะครับ
ถั่วฝักยาวเนาะ วันนี้มีขยี้นิดนึงนะครับ
อันนี้เป็นมะม่วงสับนะครับแล้วก็จะใส่กล้วยดิบลงไปนะครับ อันนี้เป็นหอยนะครับหน่อไม้ดอง ถั่วงอก ผักบุ้งนะครับ ใส่ปูลงไปสัก2ตัว
มะละกอนะครับ
ครับ แล้วเราก็จะคลุก รวมกันเลยนะครับ ให้เข้าเนื้อนิดนึง
อื้อหือ
อื้อฮือสี
ขอเพิ่มสีสันด้วยกุ้งแห้งหน่อยนะครับ ใส่ได้เลยนะครับตามใจนะครับ
สีมันดูรู้เลยว่าอร่อยกู
โอ้นี่เขาใส่วัตถุดิบครบเลยนะครับ
ตอนนี้วัตถุดิบ น่าจะครบแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะใส่ ผักชีฝรั่งนะครับเพื่อความหอมนะครับ โอเคตอนนี้ส้มตำระฆังควายได้แล้วครับ
เป็นครกที่ใหญ่มากครับเชิญได้เลยครับ โอ้ยดูสีครับ ดูความเข้มข้นครับ
ใช่อ่ะ
ผมว่าจานนี้ กินกัน10 คนนะครับ โอ้ดูสีดิครับ ใครแพ้ทางส้มตำนี่รับรองน้ำลายสอครับ
นิดหนึ่งให้เป็นสีสันนะครับ
นี่ปลากรอบนะครับ
โอ้นี้ก็อร่อย
เดี๋ยวผมจะเอานี่เลยใส่ไปนี่
โอ้ โอ้ย
อือหือ
ราดน้ำยำนะครับ
น้ำยำนะครับเดี๋ยวผมจะราดเครื่องเคียงนะครับ
อื
ครับ
ม
โอ้โหดูสีครับดูสีครับ โอ้โหสีเข้มข้นมากครับ
โอ้
นี่คือเม็ดกระถินนะฮะโอ้โห ดูสีครับดูสี <laughs> ดู
อืม
การวาดวงสวิงครับ
โอเคได้นะ
อืม
ตอนนี้เมนูตำยำระฆังควายได้แล้วครับ
ตำยำระฆังควายครับ
โอ้โห ตำยำระฆังควายส้มตำที่วุฒิสร้างสรรค์ออกมาได้น่ารับประทานมากครับ โดยความยากของโจทย์นี้คือวุฒิต้องใช้วัตถุดิบมากกว่า 30 ชนิดเลยทีเดียว สุดยอดจริงๆครับ
ขอบคุณมากครับ
ท่านผู้การครับวันนี้เราได้พบกับ หนุ่มสู้ชีวิตที่พบทางสว่างในอาชีพจากคุณยายท่านหนึ่งแล้วความฝันนั้นก็ผลักดันเข้ามารายการเพื่ออยากมอบความฝันเพื่อตอบแทนพระคุณให้คุณยายครับทั้ง3ท่านได้รู้จักกับวุฒิรู้สึกยังไงบ้างครับ
คนเราอะถ้ามันไม่ล้มเลิกอะมันก็ไม่มีวันล้มเหลวอะ
ครับ
ถ้าวันเนี้ยที่ผ่านมาของวุฒิวันเนี้ยมันพิสูจน์ว่าไอ้ที่ผ่านมาที่มันพลาดบ้างอะไรบ้างมันก็คือแค่บทเรียนเนาะ
ครับ
ที่ทำให้เราได้เก่งขึ้นแข็งแรงขึ้นและที่สำคัญเลยคือความกตัญญู ครูชื่นชมมากเลย จากคุณยายท่านหนึ่งที่มีความเมตตาชี้ทางบอกทางให้ นั้นถ้าเกิดคนหนึ่งคนน่ะ จำไม่ได้อะ ว่าเราเคยหลงทางแล้วมีใครบางคนเคยบอกทางเราไว้ คนคนนั้นก็อาจจะกลับไปหลงทางอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ครูชื่นชมมากๆนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจขอให้กิจการของวุฒิเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็เป็นหลักชัยให้คุณยายด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
คุณเป็นคนกตัญญูมากๆครับ
ครับ
พวกเรา3คนให้ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับ
วุฒิครับวุฒิมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างนะครับวุฒิอาจจะเคยล้ม
ครับ
แต่ว่าวุฒิไม่เคยเลิกวุฒิเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจในตัวเองว่าสักวันหนึ่งเราจะประสบความสำเร็จ ตรงนี้สำคัญมากครับกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตเชื่อว่า เมื่อคุณมั่นใจก็ไปได้ไกลกว่า No you can กับความฝันในการที่อยากจะมอบทุนสักก้อนให้คุณยายและคุณตานะครับกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตยินดีมากและอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเติมความฝันให้กับวุฒินะครับขอมอบงบประมาณให้กับวุฒิ 40,000 บาทจากกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ
วุฒิครับ คุณยายหน่อยคือใครสำหรับเรา
ก็เหมือนเป็นยายคนหนึ่งเลยครับ
ถ้า อยากจะให้พูดกับคุณยายเชิญได้เลยครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณยายเหมือนเดิมนะครับ ที่ ทำให้ผมมายืนอยู่จุดนี้ได้ และวันนี้ผมก็ได้ทำภารกิจที่ผมตั้งใจแล้วก็ ผมปรารถนา สำเร็จแล้วครับ ก็รักยายนะครับเราจะสู้ไปด้วยกันเราจะผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน ผมจะไม่ทิ้ง ผู้ที่มีพระคุณแล้วก็ คนที่ร่วมอาชีพเดียวกัน ถึงแม้ผมจะไม่ใช่ลูกแท้ๆไม่ใช่ญาติไม่ใช่พี่น้อง แต่เราก็ ทำด้วยความจริงใจครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
ภูมิใจมากที่รายการของเราได้ต้อนรับวุฒินะครับ
ครับ
อัจฉริยะเกินร้อยส้มตำระฆังควายของเราวุฒิครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณวุฒินะครับฝากสวัสดีคุณยายคุณตาด้วยนะ
โอเคครับพี่ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ